สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของผลการจับสลากฟุตบอล ยูฟ่า ยูโรปาลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็จับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีบิ๊กทีมเจอกันในรอบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยนะครับ ก็สำหรับคู่ใหญ่ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือคู่ของ อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากอังกฤษจับไปเจอกับเอซีมิลานของอิตาลีนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมผลงานดีนะฮะแมนยูตอนนี้ก็เป็น อรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกส่วนเอซีมิลานก็เป็นรองจ่าฝูงของกันโชซีเรียอาอิตาลีด้วยนะครับ โอ้คู่นี้นี่จับออกมาเหมือนเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ ถ้าใครจำกันได้นี่ต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันสมัยก่อนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่มันมากนะฮะคู่นี้ เคยมีปี สองพันเจ็ด นะฮะใครน่าจำกันได้นะครับยุคนั้นก็มี กาก้านะฮะอยู่กับเอซีมิลานนะครับแล้วกาก้านี่ทำแสบนะฮะยิงใส่แมนยู ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ จนจบแมตช์นี้ก็มีเพลงออกมาล้อเลียนกันนะฮะผีกาก้า ยุคนั้นใครติดตามน่าจำกันได้นะครับแต่ว่าล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็น อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบ นะครับปรากฏว่าปีนั้นแมนยู ถล่มใส่เลยนะครับนัดแรกเนี่ยบุกไปชนะมิลานถึงถิ่น สามสอง นะครับ ก็ยุคนั้นมิลานก็มีโรนัลดินโญ่นะครับแต่แมนยูก็มีพวกเวรูนี่มีพอสโค นะครับพอนัดที่สองกลับไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูถล่ม สี่ศูนย์ เลยนะครับ อ่าก็เป็นยุคที่ มิลานก็เริ่มจะ down ๆลงบ้างแล้วนะครับช่วงนั้นนะครับ คือเจอกันนี่แมนยูดีกว่านะครับในในช่วงหลังแล้วก็คู่นี้เจอกันมาเนี่ยเคยเจอกันทั้งหมดแปดครั้งนะครับแมนยูชนะห้าเอซีมิลานชนะสามนะครับ ปีนี้เจอกันก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ทีมจากอังกฤษนะครับก็จะมีอย่างสเปอร์นะครับสเปอร์จับไปเจอกับดินาโมซาเกร็บ จากโครเอเชียนะครับก็ถือว่า ไม่น่าจะ ยากเกินไปสำหรับสเปอร์นะครับรอบที่แล้วก็ผ่านมาแบบฉลุยเลยนะครับ รอบนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ น่าจะผ่านได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมคืออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลจับไปเจอกับโอลิมเปียกอสนะครับทีมจากกรีซ ชื่อชั้นก็ยังดูดีกว่าสำหรับอาร์เซนอลนะครับแม้ว่ารอบที่แล้วจะเข้ารอบมาแบบทุลักทุเลก็ตามนะครับ ส่วนทีมอื่นๆบ้างนะครับก็จะมีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์เนี่ยเจอกับยังบอยส์ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ดินาโมเคียฟจากยูเครนนะครับเจอกับบียาเรอัลจากสเปนนะครับ โรม่าจากอิตาลีเจอกับชัคเตอร์โดเนตนะครับจากยูเครนนะครับ สลาเวียปรากเจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับสลาเวียปรากเนี่ยพลิกล็อกนะครับบุกไปชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ เขี่ยเลสเตอร์ตกรอบมาแล้วนะครับส่วนกลาสโกว์เรนเจอร์นี่รอบที่แล้วยิงกระจายนะครับลูกทีมของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับว่าที่แชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับส่วนคู่สุดท้ายก็จะเป็นกรานาดานะครับ ที่ พลิกล็อกเหมือนกันฮะปราบนาโปลีมาได้จะไปเจอกับโมนะครับโมนี่ก็ปราบฮอฟเฟนไฮม์มานะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจหลายคู่นะครับสำหรับ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเลกแรกเนี่ยจะแข่งกันวันที่ อ่าสิบสองมีนาคม นะครับส่วนเลกที่สองก็จะแข่งวันที่สิบเก้ามีนาคมนะครับ ส่วนทีมเต็งตอนนี้นะครับที่ผมไปเช็คมาล่าสุดนะครับ ทางบริษัทรับพนันถูกกฎหมายยกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมเต็งหนึ่งของรายการนี้นะครับ ปีที่แล้วนี่ก็เต็งหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตกรอบรองชนะเลิศนะครับ อันดับสองเต็งสองตัวนี้เป็นสเปอร์นะครับของโชเซ่มูรินโญ่นะครับ คือมูรินโญ่นี่เป็นคนที่คุมฟุตบอลถ้วยเก่งอยู่แล้วนะครับอันดับเต็งสามนะครับตอนนี้เป็นอาร์เซนอลนะครับโอ้โหทีมสามทีมจากอังกฤษเป็นเต็ง top three หมดเลยนะครับเต็งสี่เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเต็งห้าเป็น บี อาร์ แอล เต็งหกโรม่าแล้วก็เต็งเจ็ด เอซีมิลานนะครับแปดเป็นกลาสโกว์เรนเจอร์เก้ากรานาดาแล้วก็สิบเป็นชัคเตอร์โดเนตนะครับ เต็งบ๊วยนี่เป็นทีมโมนะครับของนอร์เวย์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ราคาที่ออกมาล่าสุดนะครับส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ติดตามกันครับอีกประมาณสองอาทิตย์ ได้ชมกันแน่นอนนะครับสำหรับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็สั้นๆแค่นี้ละกันนะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวของฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลนอก ผมจะกลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะช่วงที่ผ่านมานี่อาจจะงานเยอะนิดนึงนะครับอาจจะมีหายไปบ้างแต่ เดี๋ยวจะพยายามมาให้บ่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ